เจาะใจร่วมกับเพดดิกรีมิราเคิล มหัศจรรย์แห่งการเปลี่ยนแปลง
วันนี้น้ำพึ่งรายการเจาะใจและคุณผู้ชมทุกคนก็จะได้เห็นน้องหมาในโครงการ Pedigree Miracle หลังจากทุกตัวมีสุขภาพดีครบทั้ง ห้า ประการ และในวันนี้น้องหมาจะได้กลับบ้านแล้วค่ะ เราจะไปชมภาพความประทับใจนั้นกันนะคะ
อ่าโตโต้โต้แม่อยู่นี่เร็วมาโอ้โหเร็วโอ้โห
โอ้โห
ได้ความรู้จากโครงการนี้เพราะว่าหมาเราเนี่ยเป็นหมาแบบพื้นๆแต่ว่าโครงการนี้เขาดูแลสุขภาพเรื่องการกินการขัดฟันการขับถ่าย
ประทับใจเขาทั้งเรื่องการดูแลเรื่องขนเรื่องสุขภาพเขาดีดีขึ้นมากเลย
โอ้โหอันนี้ขนกับกล้ามเนื้อชัดเจนจริงๆเนี่ยค่ะจับแล้วเป็นมัดๆเลยแต่ขนนี่เห็นชัดเลยก็คิดว่าอาหารเม็ดเนี่ยก็ทำให้สุนัขมีสุขภาพดีขึ้นจริงๆ
เพียงแค่ หก สัปดาห์ทางโครงการดูแลเขาดีมากเลยค่ะให้ทานอาหารเม็ดที่มีคุณค่าทางโภชนาการก็ทำให้เขาแข็งแรงแล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้นมากค่ะยิ่งรักเขามากเท่าไหร่เราต้องยิ่งให้ความสำคัญกับอาหารของเขามากขึ้นเท่านั้นนะคะเรามาทำให้โลกนี้น่าอยู่สำหรับสุนัขกันเถอะค่ะแล้วในสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันว่าสุนัขตัวอื่นๆในโครงการพร้อมที่จะมีบ้านอันแสนอบอุ่นแล้วนะคะ
สนับสนุนโดยเพดดิกรีมิราเคิล มหัศจรรย์แห่งการเปลี่ยนแปลง